ข้า วรพุทธเจ้า เอามาโนและศิรกรานนพพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักริน พระสยามิน พระโยสยิงโย เย็นศิระเพราะพระบริบาล พ้นพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอบันดาลประสงค์ใด จงสฤษ จงสดังดังวังบริหารไทย ดุจจะถอยชัยชัยโย
รายการประเภทนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้เข้าร่วมงาน การประชุมสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนในฝัน และการจัดงานฉลองครบรอบหนึ่งทศวรรษโรงเรียนในฝัน เป็นรายการที่มีภาพ เสียง และเนื้อหาที่เหมาะสมในการชม และเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ไม่ควรชมตามลำพัง ควรชวนเพื่อนข้างๆให้ตั้งใจชมด้วย การประกาศใช้พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ของประเทศไทย ได้เน้นหัวใจของการปฏิรูปการศึกษา คือการปฏิรูปการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนสำคัญที่สุด มิได้ยึดวิชาเป็นตัวตั้ง แต่ผลสำเร็จของการปฏิรูปดังกล่าว ได้โครงสร้างการบริหารงานทางการศึกษา ที่มีการกระจายอำนาจลงพื้นที่ ส่วนการพัฒนาการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน แม้หลายฝ่ายได้ร่วมมือกันพัฒนา แต่ผลสำเร็จก็ยังไม่ปรากฏเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เมื่อรัฐบาลไทยได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว และริเริ่มให้ข้อคิดแก่บุคลากรทางการศึกษาว่า ประเทศไทยจะไม่สามารถก้าวหน้าได้เท่าเทียมอาณารยประเทศแน่นอน หากไม่สามารถจัดการศึกษาให้แก่เยาวชนได้อย่างเสมอภาคกัน ดังนั้นควรหันมาให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนในท้องถิ่นต่างๆ ให้มีคุณภาพสูง เพื่อลดช่องว่างเรื่องโอกาสที่จะได้รับ ทั้งคุณภาพของครู สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย การมีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องการใช้อุปกรณ์ด้านไอทีเหมือนเหมือนกัน โดยไม่จำเป็นต้องเข้ามาที่ส่วนกลาง หรือต้องแข่งขันกันเพื่อจะได้เรียนในโรงเรียนใหญ่ๆ และมีชื่อเสียงเท่านั้น จากความเชื่อที่ว่า การศึกษาสามารถพัฒนาบุคคลให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ สามารถลดช่องว่างของบุคคลในสังคมลง ซึ่งจะส่งผลให้ประชาชนชาวไทย สามารถหลุดพ้นจากวงจรความยากจนได้ รวมทั้งประเทศไทยยังคงความเป็นเอกลักษณ์ไว้ได้ ไม่ไหลไปตามกระแสของวัฒนธรรมต่างชาติ เพราะแท้จริงแล้ว คนไทยยังคงมีพื้นฐานด้านวัฒนธรรมที่โดดเด่น เข้มแข็ง เปี่ยมไปด้วยองค์ความรู้และภูมิปัญญา สั่งสมสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ กระจายอยู่ทั่วพื้นที่ของประเทศ หากแต่ยังขาดการเก็บรวบรวม ซึ่งภูมิปัญญาเหล่านี้นี่เอง ที่เป็นบ่อเกิดแห่งการสร้างภูมิคุ้มกันจากกระแสค่านิยมต่างชาติ ให้แก่เยาวชนได้เป็นอย่างดี จากแนวคิดดังกล่าว กระทรวงศึกษาธิการจึงได้มอบหมายให้คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดำเนินการด้านนโยบาย ให้จัดการศึกษาโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนมากขึ้น ทำให้นักเรียนในชนบทที่แห้งแล้งกันดารและห่างไกล ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่ต้องไปเรียนในสถาบันชั้นนำอีก ทั้งยังได้ศึกษาในโรงเรียนใกล้บ้าน ได้นำภูมิปัญญาท้องถิ่นอันทรงคุณค่ามาเรียนรู้ และประยุกต์ใช้ได้จริงอีกด้วย การพัฒนาโรงเรียนให้เป็นไปตามฝันของคนในสังคมที่ต้องการให้เด็กและเยาวชนได้เข้าเรียน ในโรงเรียนที่มีคุณภาพใกล้บ้าน และในขณะเดียวกัน ก็จะช่วยทำให้ความฝันของคนในสังคมเป็นจริงได้ โรงเรียนในฝันได้ถือกำเนิดจากโครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน Lab School Project ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้ลงมติเห็นชอบในหลักการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทิศทางและภาพความสำเร็จของโครงการคือ พลิกระบบการศึกษา หยุดวงจรความยากจน มีวิสัยทัศน์ที่จะสร้างโอกาสให้เด็กไทย โดยสร้างโรงเรียนชั้นดีให้เด็กไทยได้เรียนรู้ด้วยตนเองตลอดชีวิต คิดวิเคราะห์ มีความสามารถด้านเทคโนโลยี มีคุณธรรม รักวัฒนธรรมไทย และมั่นใจในตนเอง ซึ่งเป็นพันธกิจสำคัญของโครงการ เป็นไปตามกลยุทธ์โครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน โดยทดลองปฏิบัติการใช้กลยุทธ์ดังกล่าว ณ โรงเรียนกันทลารม ศรีสะเกษเป็นแห่งแรก ความเจริญก้าวหน้าของโรงเรียนในฝัน เป็นไปอย่างต่อเนื่อง มาเป็นเวลา สิบ ปี มีโรงเรียนในโครงการ สาม รุ่น แต่ละรุ่นมีชื่อเรียกต่างกันออกไปตามนโยบายของสพท.รุ่นที่หนึ่ง หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน มีจำนวน เก้าร้อยยี่สิบ โรงเรียน รุ่นที่สอง โรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีใกล้บ้าน มีจำนวน แปดร้อยหกสิบห้า โรงเรียน และรุ่นที่สาม โรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีประจำอำเภอ มีจำนวน แปดร้อยสี่สิบเอ็ด โรงเรียน รวมทั้งสิ้น สองพันหกร้อยยี่สิบหก โรงเรียน ต่อมาได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลรวม สองร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียน
ในโอกาสที่โรงเรียนกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษนะครับได้ รับการประเมินเป็นต้นแบบโรงเรียนในฝันเป็น โรงเรียนแรกนะครับของประเทศไทย และเป็นโรงเรียนแรกของโครงการหนึ่งอำเภอโรงเรียนในฝันเราได้ออกแบบกิจกรรมเพื่อเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนอื่นๆในโครงการหนึ่งอำเภอโรงเรียนในฝันก็ขอส่งความปรารถนาดีนะครับให้โรงเรียนในโครงการโรงเรียนในฝันจงพัฒนาและ ก้าวไป ในมาตรฐานสากลในโอกาสต่อไปในทุกๆโรงเรียนครับขอบคุณมากครับ
ตลอดเส้นทางการดำเนินงานมากว่า สิบ ปี ตั้งแต่การคัดเลือกโรงเรียนโดยชุมชน และมีหน่วยงานของกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมพิจารณาคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนในฝัน การดำเนินงานตามเส้นทางการพัฒนาที่วางไว้อย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพของโรงเรียน มีกลยุทธ์ในการพัฒนาเพื่อให้เกิดความสำเร็จอย่างสมดุลรอบด้าน ได้แก่ด้านนักเรียน ด้านกระบวนการจัดการศึกษาภายในโรงเรียน ด้านการเรียนรู้และพัฒนา และด้านงบประมาณและทรัพยากร โรงเรียนในฝันขับเคลื่อนการพัฒนาโดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน และมีกระบวนการที่สามารถทำให้เห็นภาพความสำเร็จได้ ในลักษณะของการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นต้นแบบโรงเรียนในฝัน ซึ่งถือเป็นรูปแบบหนึ่งที่ส่งผลต่อการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ และนำไปสู่เป้าหมายสำคัญสุด คือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอันเป็นหัวใจของการจัดการศึกษา ปัจจุบัน โรงเรียนทั้งสามรุ่น พัฒนาคุณภาพจนสามารถผ่านการตรวจเยี่ยมรับรอง เป็นต้นแบบโรงเรียนในฝันได้ทั้งหมด การดำเนินงานโครงการโรงเรียนในฝันในรอบ สิบ ปี มีผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ช่วยให้เห็นภาพความสำเร็จในการปฏิรูปการศึกษาที่เป็นรูปธรรมคือ กระบวนการปฏิบัติงานโดยใช้ Roving Team ประกอบด้วย ศึกษานิเทศระดับเขตตรวจราชการ และผู้บริหารสถานศึกษา เป็นเครือข่ายร่วมพัฒนาในภูมิภาค ซึ่งช่วยให้เกิดพลังในการทำงานร่วมกันทั้งประเทศ กระบวนการประเมินตามสภาพจริงที่เรียกว่า การตรวจเยี่ยมเพื่อรับรองเป็นต้นแบบโรงเรียนในฝัน ซึ่งเป็นกระบวนการที่ยืนยันหลักการของ Child Center และวิสัยทัศน์ของโครงการคือ สร้างโอกาสให้เด็กไทย การใช้ ไอ ซี ที ในการส่งเสริมประสิทธิภาพปฏิบัติงาน ทั้งในระดับศูนย์บริหารโครงการส่วนกลาง และการบริหารจัดการและจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน กระบวนการหาเครือข่ายผู้อุปถัมภ์ที่ทำให้เห็นความร่วมมือขององค์กรภายนอกในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรมศูนย์แม่ข่ายจังหวัด หรือศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนโรงเรียนในฝัน จำนวน หนึ่งพัน ศูนย์ ซึ่งถือเป็นเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในระดับพื้นที่ที่เข้มแข็ง การพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบของโครงการโรงเรียนในฝัน มีการพัฒนาโดยให้การสนับสนุนโรงเรียนและเขตพื้นที่การศึกษา โดยใช้กิจกรรมโครงการสำคัญหลายอย่างได้แก่ การจัดสรรงบประมาณเพื่อการพัฒนาโรงเรียนทั้งงบลงทุนและงบดำเนินงาน การพัฒนาบุคลากรทุกกลุ่ม ทั้งผู้บริหาร คณะโรฟวิ่งทีม และครูผู้สอน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพจัดการเรียนรู้ ซึ่งดำเนินงานโดยส่วนกลาง และโดยศูนย์แม่ข่ายจังหวัด การจัดทำเว็บไซต์โครงการ แล็บสคูล ดอท เน็ต แล็บสคูล ดอท คอม เชื่อมโยงกับเครือข่าย ช่วยให้เกิดความสะดวกในการสื่อสารและติดตามงานมากยิ่งขึ้น การจัดทำสื่อเอกสารความรู้ แนวทางสำหรับการดำเนินโครงการ การวิจัยการดำเนินงานของโครงการ เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของโรงเรียนด้านต่างๆ การจัดทำวีดิทัศน์ผลงานโรงเรียนที่ดำเนินการประสบความสำเร็จด้านต่างๆ การจัดแสดงผลงานระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับประเทศ และยกย่องเชิดชูเกียรติ ซึ่งดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน สำหรับกิจกรรมสำคัญของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้จัดขึ้นระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน คือการจัดงาน Lab School Symposium สองพันสิบสาม ระดับประเทศ สี่ ภูมิภาค รวม หก จุด ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ครู ผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกเขตพื้นที่การศึกษา มีเวทีในการสาธิต แสดงผลงาน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กระตุ้นให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และการขับเคลื่อนงานการปฏิรูปการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ณ วันนี้คือ สิบ ปีแห่งการเดินทางของโครงการโรงเรียนในฝัน ที่คณะทำงานทุกฝ่าย ต่างพบและตระหนักดีว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่ และใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน เพราะโรงเรียนจะต้องพัฒนาด้านการเรียนรู้ของนักเรียน การจัดการเรียนการสอนของครู การบริหารงานของผู้บริหาร โดยมีส่วนร่วม ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน องค์กรท้องถิ่น ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชนรอบโรงเรียน สิ่งดีๆที่เกิดจากการดำเนินงานโครงการโรงเรียนในฝันนั้น ทั้งในระดับชาติ ระดับภูมิภาค ระดับเขตพื้นที่ รวมทั้งระดับโรงเรียน และได้มีการนำเสนอในงาน Lab School Symposium สองพันสิบสาม ระดับประเทศ สี่ ภูมิภาค รวม หก จุดเรียบร้อยแล้ว และได้มีผลงานที่เป็นตัวแทนแต่ละภาค แต่ละ